สวัสดีครับ มาดูวิธีเปิดคำสั่ง enable hidden language นะครับ ก็คือเออถ้าเกิดภาษาไหนที่มันขาดไปก็ลองเปิดคำสั่งให้นี้มัน active ไปนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มภาษาเข้ามาในตัวเครื่องนะครับ เอาสมมุติตัวนี้ ผมได้ทำการ root เครื่องไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิด ยู เอส บี debugging ไปแล้ว มาดูภาษาก่อนที่จะทำการ active นะครับ ภาษามีประมาณลาว ไม่มีภาษาอาหรับนะครับ ดูนะครับ มีภาษาไทยแต่ไม่มีภาษาอาหรับนะครับ มาเลก็ไม่มี มาเลเอ่อมาเลเซียมีนะครับ แต่ในส่วนของภาษาอาหรับจะไม่มี ไทยมีแน่นอนครับ อังกฤษก็มีครับ ผมจะลองใช้คำสั่งนี้ดูนะครับ ลอง read info ดูก่อนนะครับ แล้วก็มันบอกว่าให้ press OK ก็คือตกลงตัวนี้อนุญาต พี ซี ไปนะครับ รอสักพักหนึ่งมันจะอ่านค่าเวอร์ชัน Android ของตัวเครื่องนะครับ ออกมาให้เราดู จากนั้นก็ทำการกด enable hidden language นะครับ รอสักพักหนึ่ง ตัวซอฟต์แวร์ก็จะทำรันโปรแกรมเพื่อไปอัปเดต language เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันเช็คแล้วนะครับว่าตัวเครื่องนี้ได้ทำการ root แล้วก็อัปเดต language ไปแล้วนะครับ และมันจะเปิดทั้งหมดเลย ภาษาที่มีอยู่ในเครื่องมันจะเปิดทั้งหมดเลย โดยภาษาที่ซ่อนไว้จะเปิดให้ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เราดูนะครับ เครื่องกำลังรีสตาร์ทอยู่นะครับ ติดแล้วนะครับ ไปดูภาษากันนะครับ เมื่อกี้ภาษาอาหรับไม่มีนะครับ ภาษาเปิบเห็นไหมครับ ภาษาไทยด้านบนเหมือนเดิมครับ แต่ภาษาเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยาวเลยนะครับ ภาษายาวเลยนะครับ เมื่อกี้อาหรับไม่มีใช่ไหมครับ มาดูตรงเนี้ยต้องมีแน่นอนครับ เพราะว่าภาษาซัมซุงส่วนมากภาษาอาหรับเขาก็ไปขายโซนนู้นก็มีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งภาษาลาว ผมก็ไม่ทราบว่าภาษาอะไรมั่งนะครับ มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีทั้งภาษาจีน ก็สรุปว่าคำสั่งนี้ใช้ดีในส่วนของเครื่องที่ได้ปิดภาษาไปเผื่อเครื่องใดที่ไม่มีภาษาไทยก็ลองมาใช้คำสั่งนี้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะอัพไฟล์ ซี เอส ซี หรือว่าไฟล์ แคท นะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ โดยปุ่มคำสั่งนี้แค่เราทำการ root เครื่อง แล้วก็เปิด ยู เอส บี debug แล้วก็มากดที่ enable hidden language นะครับ แค่นี้ก็เป็นอาเซตพิธีในการเปิดใช้งานภาษาให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ